สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม Slime isekai memories กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นคลิปล้างแค้นเพื่อน <laughs> เพราะว่ารอบก่อนนะครับ ผมก็เปิดกาชาไป 100 roll นะครับ และผลที่ได้เนี่ย โอ้โห บอกเลยเพื่อนๆ ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกัน ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูนะครับ อยากจะรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นมาบ้างนะ เพื่อนๆลองไปดูกันได้นะครับ คลิปเมื่อวานนี้นะก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดต่อครับจำนวนที่ผมจะมาเปิดในวันนี้เนี่ยตอนนี้นะครับผมก็เตรียมเพชรมาอีก 3,000 เม็ดเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับผมไม่อยากใช้ให้หมดเพื่อนๆเพราะว่าตู้คริสต์มาสนะครับมันไม่ได้มีเพียงแค่ part 1อย่างแน่นอนนะ part 2 part 3เนี่ยมันต้องรอเราอยู่แน่ๆครับและสำหรับเป้าหมายของผมก็คือ ผมต้องการเปิดให้ได้วาเลนไทน์เพียงแค่ตัวเดียวครับถ้าเกิดได้มาปุ๊บผมหยุดปิดคลิปเลยนะโอเคครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับ
わらわからのプレゼントだ。
โอเค กลับมาที่หน้านี้กันอีกครั้งนะครับ
イルミネートストーム。
ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมันมีตั๋ว free ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดก่อนเลยแล้วกัน1ใบมาไปครับ
平和だね。
เอาจริงสำหรับตั๋ว free เกมนี้เนี่ย <laughs> ผมนี่ไม่หวังอะไรแล้วครับมา
急がないとやば。
ไปเลยครับ
あのプレゼントだ。
โอเคครับมาเพื่อนๆคราวนี้ถึงของจริงนะครับสุ่มเลยดีกว่าไม่พูดเยอะรอบนี้ไปครับ
受け取れ。平和だね。
โอเคฮิมาเนะรอบเย็นฮึบ
高密度のエネルギーを検出しました。
ได้ไหมครั้งแรก โอ้โหไม่แดงครับอันนี้ต้องลุ้น
急がないとやばそうだ。
มาหน่อยเถอะโอ้โหเมื่อวานนี้หนักมากแล้วนะครับ
このオーラは。
โคโนออระวะ โอเคสีทองผ่าน
おいおい、これって。
เช็คสีลุงโอเค โอ้โหเอาจริงผมกดหน่อยแล้วกันไม่แน่ครับมันอาจจะมีลุงซ่อนนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันก็มีลุงซ่อนครับ โอเคไปเรื่อยๆเลยครับ คุโรเบะนะครับ สำหรับตู้นี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะเพื่อนๆคือ มันดูไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตอน diablo กับ shion มานะ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับทั้งคู่เลยนะ มา โอ้โหเดี๋ยวแล้วข่าวเยอะมากครับน้องเคนยะเมื่อวานเพิ่งปลดขึ้น 5 ดาว 1 ดวงไปนะ โอเคเรียบร้อยครับ เกลือจัดนะครับอันนี้ทอง1ไปต่อเลยครับฮึบ โอเค
平和だね。
ยามเย็นมา
高密度のエネルギーを検出しました。
สำหรับตอนเย็นเนี่ยเอาจริงผมไม่รู้สึกอะไรแล้วเพื่อนๆ <laughs> เย็นเมื่อวานนี้นี่คือไม่มีเลยนะสีลุงมา
このオーラは。
ได้ไหมได้ไหมขึ้นไปหน่อย โอ้โหเอ็งเลท 4% ไม่ใช่เหรอ โอเค โอ้โหเดี๋ยวเอาจริงเกมนี้เนี่ยแบบ เป็นเกมที่แบบทำลายนะครับคือ rate แบบมันดูเยอะนะถ้าเทียบกับเกมอื่นอะแต่เพชรมันโคตรแพงครับแล้วก็ตัวเนี่ยเปิดจริงนี่ไม่ออกนะครับบวกกับหลุด rate รัวๆนะอลิสลอนโดนะครับสำหรับน้องอลิสเนี่ยปัจจุบันนะผมว่าเหมือนโดน nerf ไปเยอะครับ เพราะว่าบอสตัวหลังๆเนี่ยส่วนมากมาจากการ stun ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่อย่างดีนะที่ทีมงานเนี่ยเขาไม่แก้บอสตัวเก่าๆนะครับที่มันไม่มีการ stun นะ โอเคทอง2ครับ คุโรเอะนะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมกลับหน่อยดีกว่า เดี๋ยวใช้สูตรเมื่อวานครับ
教え。
กดสลับครับ
わら
หลอกบอทครับหลอกบอท มา โอเคได้แล้วฮึบ
わらわからの。平和だね。
ออกแล้วหยุดครับฮึบ
高密度のエネルギーを検出しました。
ตัวแรกยังไม่มาเลยนะคลิปนี้มาหน่อย
急がないとヤバそうだ。
โอ้โหได้ไปเนี่ย ไม่เจอภาพแบบ
このオーラは。
ริมูรุสู้กับ milim เลยนะ โอเคทองเช็ค
おいおい、これって。
ลุงหน่อย โอเค โอ้โหหัวมันจะร้อนก็ตรงนี้แหละครับ หัวมันจะร้อนก็ตรงนี้แหละ ไซคิกเอลรัวๆ แต่เอาจริงได้เป็นprotection ก็ดีนะครับโอกาสมันออกยากก่อนนะมา โอเคโฟบิโอนะครับ มารัวเลยวันนี้ โซเอนะครับล่างก่อน <laughs> วิวัฒนาการนะ บีกูรูโด มีอีกไหมขอสีทองก็ยังดี เฮ้ยทองเยอะนะเนี่ย3นะครับกาบิลุ โอเคเรียบร้อยครับ3หนุ่มนะมา เอาจริงขอสาวๆบ้างครับฮึบ
高密度のエネルギーを検出しました。
แดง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 ทะลุ ไป
特定不能のエネルギーを検出しました。
โอเค โอเคครับมาแล้วครับอันนี้การันตีเพื่อนๆ
そうだ。
ขอร้องอย่าหลุดเลทครับได้ปุ๊บปิดคลิปจบครับ
このオーラは。
มา โอ้โหเอาจริงขอแถมไปหน่อยก็ได้นะเปิด4 ทีให้มาตัวเดียวนะครับเกลือจัดมาหน่อย
おいおい、これってやばいんじゃないか。
โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ตัวครับรอบนี้ คูโรเบ้ คูโรเบ้ โอ้เดี๋ยวข่าวจั๊วเลยข่าวจั๊วน้องอลิสนะครับ เฮ้ยมาแล้ว
いかに魔王といえども、
เฮ้ยเดี๋ยว
この糸の束縛より逃れることはできまい。
โอเคโซเอครับหลุดเลทนะอันนี้ โอ้โหไปต่อเลยครับมีอีกตัวไหมเนี่ย โอ้โหนึกว่าจะได้ปิดคลิปครับอันนี้ไม่ได้ปิดนะต้องต่อครับ ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีอีกตัว น่าจะตัวสุดท้ายแล้วมา โอเคครับไม่ได้นะน้องคูโรเอครับ เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ เฮ้ย โอเคครับอันนี้แหละเพื่อนๆที่อยากจะเห็นนะมา
測定不能のエネルギーを検出しました。
โอ้โหขอร้องอย่าหลุดเลทเลยได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
なんだって？
มาทีขอเก็บเพชรไว้ตู้หน้าครับไม่แน่อาจจะเป็นลังกะออกมาก็ได้นะแต่ผมว่าเป็น veldora หรือเปล่า
おいおい、これって
<laughs> ดูจาก story นะครับมา
やばいんじゃないか。
ตัวแรกหรือเปล่าไม่ใช่ครับขอร้องขอร้องวาเลนไทน์ วาเลนไทน์วาเลนไทน์วาเลนไทน์
私は必ず真なるメイドに至らねばならぬのです。
โอเคน้อง shion นะครับตัวที่2นะอันนี้ ทำไมภาพมันลอยๆนะอันนี้ สังเกตปะรู้สึกภาพลอยๆนะครับปกติมันไม่ลอยแบบนี้นะ โอ้โหซ้ำนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรปลด1ตัวยังไงก็ดีกว่านะครับแต่เอาจริงๆคือ <laughs> อยากได้เป็นวาเลนไทน์เพื่อนๆได้ปุ๊บผมปิดคลิปแล้วนะ โอ้โหกลิบจัดตัวเดียวแน่ๆแบบนี้ ขออีกตัวได้ไหมอ่ะขออีกตัว ขออีกตัว น่าจะหมดแล้วครับเรียบร้อยครับ shion นะครับ ต้องไปต่อครับฮึบ
平和だね。
อากาศสดใส
高密度のエネルギーを検出しました。
อากาศสดใส โอเค
急がないとヤバそうだ。
อาการน่าเป็นห่วงแบบนี้ <laughs> อาการน่าเป็นห่วง
このオーラは。な
ขึ้นไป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  โอเคทองเช็ค
おいおい、これって
ลุงหน่อยลุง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 เอ้ย โอเคครับ
やばいんじゃないか。
โอเคโอเคโอเค มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ได้โปรดครับวาเลนไทน์ครับอย่าหลุดเลทเลย 0.7 มา
私は必ず真なるメイドに至らねばならぬのです。
โอเค <laughs> เดี๋ยวนะ น้อง shion ตัวนี้ไม่ใช่ shion ดิเมื่อกี้ผมพูดผิดมาตลอดนะชูนานะเพื่อนๆไม่ใช่ shion ครับชูนาตัวที่3นะ โอ้โหมีอีกตัวไหมเนี่ย ความรู้สึกผมตอนนี้นะเหมือนกับตอนเปิดตู้ diablo shion เลยครับคือตู้นั้นเนี่ยผมได้ shion มาตัวหนึ่งเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยเป็น diablo หมดเลยนะครับ <laughs> แล้วตู้นี้เนี่ยมันจะกลายเป็นกลับกันนะเป็นชูนาหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยส่วนวาเลนไทน์นี่ผมต้องไปเปิดเอาการันตีใช่ไหมเนี่ย โอเค กลิบแน่นอนแบบนี้ เรียบร้อยตัวสุดท้ายครับน้อง milim นี่แหละ โอเคครับชูนะตัวที่3นะเอ๊ะ ตัวที่3ครับตัวที่3แต่ว่าตัวที่2ของคลิปนี้นะมาไปต่อครับ
平和だね。
อากาศสดใสอีกแล้ว
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงหน่อยแดงหน่อยแดง โอเค
急がないとヤバそうだ。
เอาหน่อยเอาหน่อย จะครบการันตีแล้วเนี่ย
このオーラは
ได้ไหม ขึ้นไปหน่อยทองเช็ค
これって。
โอเคครับเรียบร้อยครับมา3ที่สุดท้ายครับโอ้โหมาขนาดนี้ต้องการันตีแล้วไหมไปครับ
平和だね。
กลับมาที่ยามเย็นนะครับเปิดนี่จนข้ามวันเลยนะ
高密度のエネルギーを検出しました。
เย็นเช้าแล้วก็เย็นครับมา
急がないとヤバそうだ。
ตอนนี้ก็3ตัวเท่ากับรอบที่แล้วนะครับถ้าเกิดมาอีกตัวได้นี่ผมจะขอบคุณมากนะคุณบันไดคุณบันได
このオーラは。
ลุงทีลุงลุงขอร้องลุง
おいおい、これって。
โอเค เรียบร้อยครับ2ที่สุดท้ายมา โอเค โอเคครับ ไป อึ๊บ
測定不能のエネルギーを検出しました。
คือเราเปิดมาถึง190โลเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> จะไม่เปิดการันตีมันก็กระไรอยู่นะผมว่าวันนี้ยังไงก็การันตีไปครับมา <laughs> อย่างน้อยออกมาก่อนนะ1ตัววาเลนไทน์ได้โปรด
やばいんじゃないか。
อย่าลุเลอย่าลุเล โอเคไคจิน เฮ้ยโอ้โหทอง2แต่แรกเลยนะครับก๊อปตะมาแล้ว
素晴らしいものとは自ら掴み取るものだぞ。
โอเค gazel ครับโอ้โหหลุดเลทมายังไงเนี่ย โกบุอิจิ โอ้โหเมื่อกี้ตอนแรกผมฟังเสียงนี้ผมลืมนะนึกว่าเป็นลุงฮาคุโร่นะครับตอนแรก <laughs> gazel เฉย ถ้าฮาคุโร่ยังดีนะเพราะว่า event นี้เป็น event ลมครับ โหแสงหลุดมานี่ทำอะไรไม่ได้นะ event นี้ น่าจะหมดแล้วครับตัวสุดท้าย โอเค Light Spirit เยอะจัดเรียบร้อยครับตัวที่4ของเรานะมา รอบสุดท้ายครับไป
平和だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
โอ้โหรอบสุดท้ายขอลุ้นหน่อยได้ไหมโอเค
急がない。
ไม่เป็นไร มีโอกาสครับ ทองเช็ค
おいおい、これって。
ลุงเช็คที โอเค เรียบร้อยครับคลิปนี้นะ ไปเพื่อนๆวาเลนไทน์ครับ
我らからのプレゼント。イルミネートーム。
いまいましい邪竜め、どこまでもわらわの邪魔をする。それに貴様、わらわの名まで忘れたか。わらわからのプレゼント。
โอเค วาเลนไทน์ครับ วาเลนไทน์เกตโต เย้
受け取れ。
โอ้โห ได้เสียงดีใจที่มีน้ำตาซ่อนอยู่นะบอกเลย
存分に味わうがいい。
เรียบร้อยครับ น้องวาเลนไทน์ โอเค ผมถ่ายรูปเอาไป <laughs> ขิงเพื่อนก่อนครับ บอกว่าเปิด1โลได้นะอันนี้ ก็เรียบร้อยครับสำหรับตู้กาชาอาทิตย์นี้นะครับ
わらわからのプレゼントよ。
ต้องบอกว่าอาทิตย์นี้นะ ผมก็ไม่เปิดเพิ่มแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็คงเปิดแต่ตั๋ว free นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับที่ผมมาเปิดเพิ่มให้ครบเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะไปลงเก็บฟาร์ม event ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดได้ไม่ครบแล้วก็ <laughs> รู้สึกไปฟาร์มก่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันเสียดายนะครับวันนี้ โอเค มาเรามาอัพน้องชูนะนะครับ
能力を開示します。
ที่ได้มาอีก 2 ตัววันนี้นะ ก็เอฟเฟกต์เนี่ยจะได้เป็น 10% นะครับ เสียดายนะ ถ้าได้อีกตัวเนี่ยจะสามารถปลดเป็น 3 ดาวได้นะครับ แล้วก็ passive เนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นด้วยนะ
なんだか目の前が開けたような。
โอเค stat ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิดกาชาวันนี้ก็จบไว้เท่านี้แล้วกันเพื่อนๆ <laughs> อย่าให้มันมี part ต่อเลยนะครับ พอแล้วไม่ไหวแล้วนะกระเป๋าตังค์ผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมกด like Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。